สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พี่นิวตันจะมาเล่านิทานให้ฟัง เรื่องสิงโตเจ้าป่ากับเจ้าลิงจอมซน เป็นเรื่องราวของการร่วมมือกันของสิงโตเจ้าป่า กับเจ้าลิงจอมซนในการช่วยเหลือสัตว์ในป่าแห่งนี้ มาฟังกันเลยครับ ณ ป่าไม้แห่งหนึ่งที่อยู่ในดินแดนอันแสนไกล มีแม่น้ำและภูเขามีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ในป่าแห่งนี้มีสิงโตตัวหนึ่งอาศัยอยู่ เขาเป็นราชาผู้ปกป้องป่าแห่งนี้ สัตว์อื่นๆก็เกรงกลัวและให้ความเคารพเขา วันหนึ่งสิงโตกำลังเดินสำรวจบริเวณรอบๆป่า เมื่อเห็นลิงตัวหนึ่งนั่งอยู่บนต้นไม้ ลิงตัวนั้นกำลังเก็บผลไม้กินเป็นอาหาร เจ้าลิงก็ไม่เห็นสิงโตที่กำลังเดินมา สิงโตจึงคำรามเสียงดัง ลิงกระโดดขึ้นบนยอดไม้ด้วยความตกใจ เขามองดูสิงโตและเห็นว่ามันกลัวมาก อย่ากลัวเลย สิงโตพูด ฉันจะไม่ทำร้ายคุณ ลิงยังคงกลัวแต่เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร คุณต้องการอะไร เขาถาม ฉันแค่อยากคุย สิงโตพูด ฉันไม่เคยเจอเจ้ามาก่อนเลยและฉันก็อยากรู้เกี่ยวกับตัวคุณด้วย เจ้าลิงก็ยังลังเลใจ ถ้าลงไปฉันจะโดนจับกินไหม แต่ในที่สุดมันก็ยอมลงไปคุยกับสิงโต พวกเขาได้พูดคุยกันเป็นเวลาสักพัก สิงโตก็ได้เรียนรู้เรื่องราวมากมายเกี่ยวกับลิง เขาเรียนรู้ว่าลิงนั้นมีความเฉลียวฉลาดมาก พวกมันสามารถทำหลายสิ่งที่สิงโตทำไม่ได้ สิงโตรู้สึกประทับใจในตัวลิง เขาเริ่มมองเห็นลิงในมุมมองใหม่ เขาตระหนักว่าพวกมันไม่ใช่แค่สัตว์ตัวเล็กๆเท่านั้น พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดและมีความสามารถเฉพาะตัว สิงโตกับลิงจึงกลายเป็นเพื่อนกัน สิงโตเรียนรู้มากมายจากลิง และลิงเรียนรู้มากมายจากสิงโต พวกเขาทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน อยู่มาวันหนึ่งก็มีผู้ชายกลุ่มหนึ่งเข้ามาในป่า พวกเขาเป็นนายพรานนักล่าฆ่าหัวสัตว์ป่า หากจับหรือฆ่าสัตว์ป่าได้ก็จะนำไปขาย พวกเขากำลังจ้องมองหาสัตว์ในป่าแห่งนี้ อาวุธที่พวกเขานำมาด้วยก็คือปืนมีดดาบธนูและหอก สิงโตและลิงเห็นนายพรานกำลังมา ก็รู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว สิงโตคำรามเตือนสัตว์ต่างๆที่อยู่ในป่า ลิงก็รวบรวมเพื่อนลิงตัวอื่นๆทั้งหมดในบริเวณนั้น พวกเขาซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ และรอให้นายพรานเข้ามาใกล้ เมื่อนายพรานเดินเข้ามาใกล้พอ สิงโตกับฝูงลิงก็เข้าโจมตีกลุ่มนายพราน ลิงก็ขว้างผลไม้ใส่นายพรานจนบาดเจ็บ สิงโตคำรามเสียงดังไล่พวกนายพรานไป กลุ่มนายพรานกลัวมากจนวิ่งหนีไปและไม่กลับมาที่ป่าอีกเลย สิงโตและลิงได้ช่วยเหลือสัตว์อื่นๆจากนายพราน แสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตไม่ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็มีความกล้าหาญได้ สิงโตและลิงยังคงเป็นเพื่อนกันต่อไป และพวกมันก็ใช้ชีวิตในป่าแห่งนี้อย่างมีความสุขตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักความสามัคคี และการรวมพลังช่วยเหลือกัน จะทำให้ทำสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จ เป็นอย่างไรบ้างครับเด็กๆ หากชอบก็กดไลค์ หากใช่ก็กดแชร์ ให้กำลังใจพี่นิวตันด้วยนะครับ เจอกันในเรื่องต่อไป หลับฝันดีมีความสุขครับ